สวัสดีค่ะแอดมินีก็มาอยู่ที่สำนักสงฆ์นะคะ เป็น ป่าช้านะคะท่านผู้ชมคะ แต่ปู่ก็ขอสงวนสิทธิ์นะคะว่าไม่ออกนะคะแอดมินีก็ไม่บอกนะคะว่าอยู่ที่ไหนนะคะท่านผู้ชม ก็รู้แต่ว่าอยู่ สำนักสงฆ์อยู่ตรงที่ตรงนี้เป็นป่าช้านะคะ มีเรื่องแปลกๆเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชม จากที่ปู่เล่าให้ฟังนะคะ งวดก่อนแอดมินีก็มานะคะแต่ว่าแอดมินีก็ไม่ได้เอาตัวเลขของปู่ลงนะคะเพราะว่า มัวแต่ยุ่งนะคะท่านผู้ชม งวดก่อนปู่ก็ให้21กับ90นะคะ ในงวดนี้นะคะแอดมินีก็เลย มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีแต่ป่าทั้งนั้นเลยนะคะเป็นที่ตรงนี้นะคะ ที่ตั้งของสำนักสงฆ์นะคะก็เป็น ป่าช้าเก่านะคะท่านผู้ชม ก็มีสิ่งลึกลับ ซ่อนเร้นเยอะมากเลยนะคะ จากที่ปู่เล่าให้ฟังนะคะ แปลกๆเยอะมากค่ะ เดี๋ยวแอดมินีให้ท่านผู้ชมนะคะส่องต้นเค็งก่อนนะคะ ปู่ก็บอกนะคะว่ามีญาติโยมนะคะก็มาลูบแป้งนะคะที่ต้นเค็งนะคะ งวดเมื่อกี้นะคะก็ได้3ตัวนะคะ3ตัวก็คือ725นะคะท่านผู้ชม ว่า728นะคะ728แอดมินีส่งให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะตรงนี้นะคะ เหมือนจะเป็นเลข5นะคะท่านผู้ชมคะนี่ เลข5เลข7หรือเปล่าเนาะนี่เนาะ ปู่ก็บอกว่ามีคนถูกเยอะอยู่นะคะถูกบ่อยนะคะได้2ตัวบ้าง3ตัวบ้างนะคะ มีหลายที่มากนะคะที่ ญาติโยมนะคะ เอาแป้งลูบนะคะขาวนะคะ แอดมณีมาในงวดนี้ก็ได้แล้วนะคะ ตัวเลขนะคะสำหรับ หาตัวเลขของปู่นะคะ แต่แอดมณีจะส่งให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนนะคะ ตรงนี้ แอดมณีเห็นแต่7นะคะ7กับ5นะคะท่านผู้ชม โอ้ยมานะคะ หนาวมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม หนาว2วัน3วันแล้วนะคะ ที่สุรินทร์นะคะ บ้านแอดมินีค่ะ ตอนนี้แอดมินีก็อยู่ที่ สำนักสงฆ์นะคะ ตั้งอยู่ที่ ป่าช้าเก่านะคะ ตรงนี้นะคะ เรียกสำนักสงฆ์นะคะ ยังไม่เป็นวัดนะคะ ท่านผู้ชม ตาม งวดก่อนนะคะ ปู่ก็ให้ เกือบนะคะ เกือบถูกนะคะ ท่านผู้ชมผิดไปแต้มเดียวค่ะ งวดนี้นะคะแอดมินีก็เลยตามมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซื้อของนะคะ มาทำบุญด้วยนะคะ มาถวายให้กับหลวงปู่นะคะ เงียบสงบมากเลยนะคะ ที่ สำนักสงฆ์ตรงนี้นะคะ ที่แอดมินีอยู่นะคะ มานะคะ มีแต่ป่านะคะ ท่านผู้ชม รอบๆนะคะ มีแต่ป่า ตรงนี้ก็เป็นที่นานะคะของชาวบ้านนะคะ สวนยาง ปู่บอกว่า ให้ซื้อนะคะ ซื้อตัวนี้นะคะ4ตัวนะคะ ตัดหน้าตัดหลังเอานะคะ4455นะคะ4554นะคะ454ตัดเล่นเอานะคะ ท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้นะคะ ปู่ก็ฝันดีนะคะ แอดมณีได้ถามแล้วนะคะ ปู่ก็ฝันดีมากค่ะ
ดีอยู่แล้ว
ฝันดีไหม
แต่โยมแม่อาตมาฝันเห็นประจำ
ครับผม
เขาบอกว่าคนในบ้านก็บอกว่า มาเอาในกุฏิหลวงพี่นี่แหละเขาบอกงั้น
อืม ครับผม
นะโยมแม่ก็ฝันเห็นอยู่สองสามครั้ง ก็เลยคุยกันขำกันกับพระบอกว่าสงสัยหวยมันจะออกที่อาตมาซื้อกับน้องไว้
อืม
ซื้อ55นี่
55
ชื่อ 55
<laughs> 44ก็55
จ้ะ
44กับ55
เพราะเราเห็นน้องเขาขายก็เลย
จ้ะ
ครับ
อุดหนุนให้
อ๋อครับผม
น้องโอนกินลวกนะ
จ้ะ
ลวกลอตเตอรี่
อืมครับ
อืม
เขาขาย วันพระเขามาก็เลยเอา
ครับผม
จ้ะ
โยมแม่เขาก็ฝันเห็นว่า เห็นเกี่ยวกับกุฏิ แล้วก็ฝันในฝันก็มี
อืม
ไอ้โยมในหมู่บ้านเขาก็บอกว่า เอ๊ะก็ให้หลวงพี่เขาให้อยู่ของอยู่ ในกุฏิก็เลยพูดกันนะสงสัย55มั้ง
อ๋อจ้ะ
55
<laughs>
อ๋อ
โอ้
เลยเอ้า
นึกว่ามีรถมา
ลมแรงนะ
จ้ะ
ลมแรงมาก
โยมน้ำครับ
นั่งเลย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวัมเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อินทิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสังหินจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติภายุโกภวะ อภิวานทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อืม
ก่อนแม่อยู่นานบ่หรือบ่
เด็กแถวนี้เลยตั้งแต่มา
ครับ
อ๋อ
ตอนแรกก็ยังเล็ก เขาทำอะไรก็ได้แค่คิดถึง
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาว่า ขับรถตู้ พระอาจารย์ไม่มีคนเลย เขาก็คิดถึงบุญที่ทำกับพระอาจารย์ถึงพระอาจารย์ เดี๋ยวก็โทรมาโทรมาโทรมารับเกินโยมด่าอีกจังหวะมันให้